โป้งใจฟูมู108นะครับพาทุกท่านมากราบขอพรพระแก้วมรกตนะครับ พระคู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนั่นเองนะครับผมรวมทั้งพาทุกท่านมากราบขอพรศาลหลักเมืองจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ และก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เราน้อมจิตน้อมใจนะครับ เงยหน้าขึ้นมาทั้งประตู บริเวณ4ทิศนะครับ จะมีเทวดาอารักษ์อยู่นะครับ ให้เราตั้งจิตตั้งใจกราบขอพร รวมทั้งมาแปะทองมงคลนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับผู้ที่ได้มากราบขอพร รวมทั้งผู้ที่ได้มาพักอาศัยอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร การมากราบขอพรศาลหลักเมือง ถือว่าเป็นความมงคลอย่างยิ่งนะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาผูกผ้าสามสีให้เราผูกตรงยอดนะครับทำอะไรเราก็จะได้สำเร็จสมดังใจปรารถนา ขอพรมงคลนี้จงสำเร็จกับทุกคนทุกท่านด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ